เหรียญ ยี่สิบ บาทนิกเกิลวาระที่ สี่สิบสี่ เหรียญที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบห้า พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับการพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ในวาระที่ สี่สิบสี่ นะครับ เป็นเหรียญเนื่องในวโรกาสที่สำคัญเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบห้า พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั่นเองนะครับ เหรียญกษาปณ์เหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สิบห้า กรัมด้วยกันนะครับ มีการผลิตนะครับ เหรียญในวาระนี้ทั้งหมด หกแสน เหรียญ มีการครบรอบวาระวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีการประกาศออกใช้เหรียญกษาปณ์นะครับ วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ในปีพุทธศักราชเดียวกัน ในเหรียญชนิดราคาอื่นๆนะครับ ใน วาระเดียวกันนะครับ จะเป็นเหรียญแบบธรรมดาที่ มีราคา สิบ บาทนะครับ เป็น สิบ บาท สองสี เหรียญ แปดร้อย บาทนะครับ เหรียญ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท นะครับ และแบบขัดเงาจะมี ยี่สิบ บาทนะครับ แปดร้อย บาท และ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ที่เป็นเหรียญแบบขัดเงา ซึ่งราคาลดหลั่นในการเก็บสะสมก็จะแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวขอ ชมลวดลายนะครับ ลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงราชสิราภรณ์เพชร พระกุณฑลเพชร และทรงสร้อยพระศอเพชร ทรงฉลองพระองค์ผ้าไทยปักลาย ทรงสายสะพายและประดับดาราแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ พระอังสาเบื้องซ้ายประดับเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าชั้นที่หนึ่ง ภายในวงขอบเหรียญด้านล่างนะครับ มีข้อความว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บริเวณริมขอบเหรียญนะครับ โดยรอบประดับด้วยลายก้านต่อดอกใบเทศนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ของลวดลายด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์เหรียญนี้นั่นเอง นะครับเหรียญค่อนข้างเป็นเหรียญแบบยูนซีนะครับค่อนข้างมีความงดงาม เดี๋ยวขออนุญาตพลิกให้ชมด้านหลังของเหรียญนะครับ ลวดลายของเหรียญด้านหลังกลางเหรียญมีอักษรพระนามาภิไธยสกไขว้ภายใต้พระมหามงกุฎและมีลายก้านต่อดอกใบเทศประดับบนดารารัศมีโดยรอบภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับมีข้อความว่าเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบห้า พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เบื้องล่างนะครับหรือด้านล่างของเหรียญจะมีข้อความบอกราคาหน้าเหรียญนะครับ ยี่สิบบาท และข้อความว่าประเทศไทยตามลำดับนั่นเองนะครับ เหรียญยูนซีนะครับในซีรีส์เหรียญ ยี่สิบบาทนะครับทั้งหมด จะเป็นเหรียญที่ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับนักสะสมนะครับ ทั้งคนที่เพิ่งมาเริ่มนะครับหรือคนที่ สะสมมานานแล้วนะครับ แน่นอนละว่าเป็นการศึกษาเหรียญกษาปณ์นะครับแบบต่างๆเพราะว่าเหรียญ ในเซต ทั้ง เจ็ดสิบสาม เหรียญนะครับในเซตเหรียญ ยี่สิบบาทที่ระลึกนะครับนิกเกิลแบบธรรมดาเนี่ยสามารถหาง่ายนะครับก็คือราคา ที่เราซื้อกันเนี่ยมันไม่แพงมากนะคือไม่แพงเกิน เกินกำลังนะครับคือสามารถหามาแล้วก็ศึกษาทีละเหรียญได้นะครับ นะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจ